TikTok นะ TikTok อีกอีกทีเดียวโดนแบนถาวรครับ <laughs> โหยังของตะโดนโดนแบนถาวรอีกทีหนึ่ง
เหรอ
มันอันตรายเนี่ยเดี๋ยวถาวรนี่ต้องเสียแบบ นี่เลย
เนี่ยตอนนี้กูระวังอยู่ว่ามันมีลูกน้องไอ้บอยอ่ะ ถ้าพิมพ์คือว่าบอยโพธารามแม่งบล็อกเลย เหมือนเขารับเขามีคนจ้องเลย
เออ
ไม่เชื่อเดี๋ยวพรุ่งนี้ลองไปคุยดูก็ได้ มันไม่ได้เลยอ่ะ ก็เมื่อก่อนอ่ะ เห็นของไอ้นี่เวโปรตีนอ่ะ
อ่าครับ
มันใช่ตีนม้าไม่โดน หน้าโปกควายไปแล้วไปเกือกม้า นั้นโดนเลย
อืม แต่นั่นมันเป็นพวกพวกพวกไอ้พวกแจ้งบล็อกไงอาจารย์นะพวกมันรอแบบโอ้โห
แต่ถ้าไปเกือกม้าไม่เป็นไรรายได้
อืม
แต่เราต้องไปเปิดยูทูบเบอร์มั้งให้คนติดตามเรา ทำเป็นช่องงั้นเลย
แต่ยู ยูยูทูบมันไอ้นี่ไม่ได้อาจารย์มัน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 เหมือนต้องมีอาจารย์ต้องมีสคริปต์พูดพูดคุยเลย
ก็ใช่ไง
คือมันจะคอยคนถามไม่ได้
ก็ให้มันฟังอย่างเดียว
ใช่คนฟังเดี๋ยวใช่อาจารย์บาบูว่ามีนะยูทูบ
แล้วก็เนี่ยอย่างวันนั้นเวลาคุณไลฟ์อยู่เนี่ย
อ่ะ
เห็นว่าเวลาคน คนจะแบบทำอะไรกับกูอ่ะ กูไม่ให้มันไปในนั้นนะตอนที่นี่มาไลฟ์ไอ้นาเดีย
อ่ะ
ให้โทรมาในเครื่องนี้แล้วกูรับ เนี่ย
อืม
คนสั่งอะไรนาเดียมันก็เขียน
อืม
พอมันเห็นแล้วว่าขึ้นมาที่เครื่องอ่ะจะสั่งมันบอกให้โทร
อืม พี่ปีชาวุฒิหิรันเพิ่มเพื่อนกับอาจารย์หมูรุ่นเดียวกันครับสวัสดีครับน้า
ใครวะ
น้าที่อยู่ฝั่งนู้นอยู่ฝั่งนู้นป่ะที่เขาขายต้นไม้อะไรเงี้ย ที่น้าขายต้นไม้อ่ะหน้าเป็นอยู่ทางฝั่งแบงก์อ่ะครับ อยู่แบงก์เปิดน้า
อ๋อ มีต้นไม้มาแจกมั่ง
น้าปีชาวุฒิ อยู่ อยู่บางกระบัวหรืออยู่ฝั่งนู้นแต่นะคนเนี้ยผมเจอบ่อยอยู่ แต่รู้ว่าเขาขายผมมี เฟซบุ๊กนะเขาขายต้นไม้ขายประกัด
เหรอ
ใช่ขายขายขายต้นไม้
ใครว่าขายต้นไม้ในบางกระบัวก็มีไอ้เต่าขาย
นะชื่ออะไรนะครับขอโทษที
มีไอ้เต่าอะขายไปหาแม่งหลายครั้งแล้วไม่เจอ
แต่แต่บูมจำหน้าได้แต่ผมจะไม่รู้จักชื่อ
ให้เยี่ยโจไปหาก็ไม่ได้เรื่อง โจโม้อย่างเดียว ไม่เย็นผ่านไปโฉบไปตรงร้านทุเรียนมันไม่ได้ขาย
เออ
มึงต้องขายข้าว ขนาดใต้มันยังอยากขายเลย มันได้ มันได้ถุงละร้อยอ่ะ ปล่อยใต้มันก็เอาเดี๋ยวถุงนึงขายร้อยสี่สิบ
อืม ตกโลสิบสี่บาท
โลละมันซื้อโลละสิบบาท
ใช่ใช่ตาเห็นเลยแจ็คบอกโลซื้อ
มันซื้ออ่ะแล้วเรามาขายสิบสี่
โลสิบ
บวกค่าส่งไปอีกสิบบาท ยี่สิบบาทไอ้ตีมันส่งยี่สิบด้วยซ้ำ
ใช่ อยู่บ้านแช่
บ้านแซ่
บ้านแซ่
ใครวะบ้านแซ่
นะเนี่ยผมผมผม
มันขายต้นไม้เลยอ่ะ
ใช่ขายต้นไม้อ่ะ
บ้านแซ่ใครวะ
นะผมผอตัว สูงสูงใส่หมวก
บ้านแซ่เพื่อนก็เยอะ
ชอบใส่หมวกอะนะชื่ออะไรผมผมผมไม่รู้ชื่อแต่ผมก็หวัดดีเขาทุกครั้งนะ
ใครวะบ้านแซ่
ชื่อ
บ้านแซ่เพื่อนก็เยอะอยู่
ครับวันนี้เขาบอกว่าเพื่อนกับอาจารย์หมูเรียนรุ่นเดียวกันรุ่นเดียวกันครับไม่ได้เรียนรุ่นเดียวกันเฉยๆอาจารย์
หัวเรียนเยอะโรงเรียนซะด้วยอ่ะ บ้านแซ่มีแซ่ก็เยอะเพื่อนเยอะหลายคนอยู่